สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเวลาการนละออง เลขที่ สิบเก้าป สี่ทับสอง ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่นเกม ขดลวดค่ะ เกมขดลวด มีประโยชน์คือฝึกสมาธิค่ะ ขั้นตอนแรกนำขดลวดทั้งสองสีต่อให้ครบค่ะ ขั้นตอนที่สองนำตัวนำไฟฟ้าในที่นี้คือขดลวดค่ะ มาสัมผัสกับลวดอีกเส้นหนึ่งค่ะ จะได้ยินเสียงอีดอีดค่ะ แสดงว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามตกแต่งให้สวยงามค่ะ มาลองเล่นกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ